ชอบไหมที่เนี่ย
ชอบ
ชอบเดี๋ยวดูหน้า
เด็กเด็กเสิร์ฟสวย
นั่นอีเวน ตอนนี้นะคะเราก็ มาอยู่กันที่จุดที่เป็นแบบ จุดฮิตที่ทุกคนนะที่มาคีรีวงจะต้องมาเช็คอินกันที่นี่นะคะ มีเจ้าถิ่นมารอรับด้วยนี่ให้ดูเจ้าถิ่น สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ ย สวัสดีค่ะ ไอ้น้องน่ารัก
นั่งลง
ถูกใจสุดๆที่แบบตั้งใจมาฟอกปอดที่นี่นะคะ ดูดีทุกคน และนี่ก็คือมื้อเช้าของเรานะคะทุกคนดู ขนมจีน น่ารักมากเลยอ่ะ ทุกคนคะคือตอนนี้เราจะพาทุกคน ออกไปชมข้างนอกใช่ปะ ก็เลยผ่าน อีกจุดหนึ่ง ก็เดี๋ยวจะพามาชมอีกนิดนึงแล้วกันนะคะก่อนไปข้างนอก อันนี้จะเป็นจุดที่ จะเข้าไปเช็คอินนะคะแล้วก็เป็นคาเฟ่สั่งเครื่องดื่มอาหารได้ที่นี่เลย แล้วก็ ตรงนี้นะคะก็ จะเป็นเหมือนแปลงผักนะคะอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่า เขามีปลูก ผักเยอะแยะเลย อันนี้มีบ้านคนโสดด้วย คือตอนนี้ก็ยังหาบ้านที่หลังแรกที่จะ จองไม่เจอนะไม่รู้อยู่ตรงไหน คือที่มันค่อนข้างกว้างมากนะคะ โชเฟอร์คะ จะไปได้หรือยังคะ
ไปดิโอ้โหนู่นน่ะสตาร์ทเครื่องรอจนร้อนแล้ว
ชอบไหมที่เนี่ย
ชอบ
ชอบเดี๋ยวดูหน้า
เด็กเด็กเสิร์ฟสวย
นั่นอีเวน ตอนนี้นะคะเราก็ มาอยู่กันที่จุดที่เป็นแบบ จุดฮิตที่ทุกคนนะที่มาคีรีวงจะต้องมาเช็คอินกันที่นี่นะคะนั่นก็คือ สะพานคีรีวงทุกคนคือตอนนี้มีคนมาถ่ายรูปเยอะมากนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะคะอากาศกำลังดีมากนี่ ดูป้ายโฆษณานิดนึง พื้นที่อากาศที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมวิว คนมารอถ่ายรูปกันค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็สมคำล่ำลือมากๆเลยนะคะที่บอกว่า อากาศดีที่สุด ดีมากๆทุกคน สูดเข้าไปให้เต็มปอดค่ะ
โอ้
ตอนนี้พระอาทิตย์ กำลังลับขอบฟ้าคือสวยมาก แล้วคือน้ำก็ใสมาก
ปลาแล้วตัวเบลอเลย
อะไรนะ
ปลาปลา
อุ้ยปลาเต็มเลย
ปลาตัวเบลอเลย
เห็นไหมเห็นความใสไหม
น่าปลาตัวเบลอเลย
เนี่ยทุกคน คือตอนนี้อากาศดีมากเดี๋ยวข้ามไปดูฝั่งนู้นแป๊บ ตอนนี้คนถ่ายรูป หลายคนอยู่เดี๋ยวเราต่อคิวค่ะ นี่ คือรายล้อมไปด้วยภูเขาสีเขียว แล้วก็มี ลำธารไหลผ่าน คืออะไรมันจะ perfect สมบูรณ์ของธรรมชาติขนาดนี้ สุดยอดมาก
เต็มเลย
อะไรนะคะ
ปลาเต็มเลยเนี่ย
ปลาเต็มเลยอะกระโดดลงไปหาปลาไหมคะ
ขาหักดิ
ต้องบอกว่าแบบ คืออันเนี้ย ก็เป็นอีกจุดหนึ่งของชีวิตเลยนะที่น้ำอยากมามากๆ แล้วตอนนี้ก็ได้มาแล้ว <laughs> ต้องขอบคุณคนนี้นะคะ
ไม่ได้นอนเลยเนี่ยโอ้โหขับรถมาเกือบ2
เดี๋ยว ทำไม
วัน
2 วัน นี่ขับไปยะลาเลยเปล่า โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บภาพกันนิดนึงดีกว่าแล้ว เดี๋ยวจะพาไป ตอนนี้คอแห้งยัง
คอแห้งแล้ว
เรามีคาเฟ่หนึ่งอยาก ให้คุณได้ไป
อือฮะ
ไม่ใช่ดิ อยากให้คุณพาไป
พาไปเสียตังค์
ไม่คือไม่ต้องซื้อเยอะก็ได้ แต่คือเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูว่าถ้าทุกคนมาที่นี่ก็แนะนำอยากให้ไป เพราะว่าเป็นคาเฟ่ที่ค่อนข้างแบบมีรีวิวเยอะ เพราะว่าแบบเหมือนไปอ่านมาคนมันก็แบบนิยมไปอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักบรรยากาศดีดีไซน์เก๋
โอเคงั้น
เดี๋ยวไป
เราไปดูกันดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลา
เดี๋ ยวไปถ่ายรูปให้เราแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปคาเฟ่ อีกที่หนึ่งก่อนจะกลับไปที่พักนะคะ โอเคไปถ่ายรูปกัน ตอนนี้ก็ มาถึงคาเฟ่ที่บอกแล้วนะคะ มีเจ้าถิ่นมารอรับด้วยนี่ให้ดูเจ้าถิ่น สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ ย สวัสดีค่ะ อายน้องน่ารัก
นั่งลงนั่งลง
ไหนมือ
สวัสดีก่อนแล้ว นั่งลงสวัสดีครับ
มาถูกคนแล้ว
สวัสดีครับ
น้องน้ำ
ไม่สวัสดีแล้ว
ผู้รักหมา
บอกไม่มีอะไรให้กิน
อ่ะเดี๋ยวเข้าเรื่องเรา ดู เก๋ๆนะคะอ่ะ ป่ะ ที่นี่ก็คือ เดอะคีรีวง
วอลเล่
วัล เล่
อืม
โอเค ก็จะเป็นแนวคาเฟ่ร้านอาหารเครื่องดื่มเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างบนกันนะจ๊ะ นี่คือทางขึ้น
ว่ามีคนเอาหมามาปล่อย
จะหอบหน่อย
หมาปล่อยปุ๊บก็กลายเป็นหมาเลี้ยงแบบ
เสียใจด้วย
ครับ
ร้านปิดแล้ว ช่วงนี้เขาอาจจะปิดเร็ว
ปิดแล้ว
แต่นี่เป็นคาเฟ่ร้านอาหารนะคะ แล้วก็จะมีโซนที่พักอยู่ข้างบนด้วย เสียดายอ่ะ
คอแห้งเลยทีนี้
แต่ไม่เป็นไร
แห้งแห้งยิ่งกว่าเดิมอีกคอแห้งเลย
ใครมาก็ลองแวะมาแล้วบอกน้ำด้วยนะว่ารสชาติเป็นยังไง
โอ้พลาดเลย
คือวิวมันดีเนี่ยดู นั่งกินอยู่ข้างบนแล้วมองไปแบบ ก็จะเจอแต่ภูเขาอย่างเงี้ย เนี่ย
ข้างบนก็มีที่นั่งอีก
ถือว่าเราก็แอบรีวิวเขาไปนิดนึงแล้วกันถึงแม้จะไม่ได้ชิม ถ้าใครมานะคะ ก็แนะนำให้ รีวิวให้น้าฟังด้วยแล้วกันว่า <laughs> เป็นยังไง ทุกคน รอบนี้มาทำไมมันดูมันแป๊กจังวะ คืออยากจะทำแบบ before after ที่คนอื่นมา แล้วกูมา ไม่เหมือนกันเลย
อืม
แต่ก็เข้าใจนะคะ ว่าตอนนี้เหมือนด้วยสถานการณ์โควิดเนาะ คือมันอาจจะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอะ
ปิดเร็วกว่าปกติอ่า
ร้านบาร์มันร้านที่บริการเนี่ยค่ะ เขาอาจจะมีการแบบปรับเปลี่ยนเรื่องเวลา แล้วก็ ด้วยจริงๆอะนะก็อยากพาทุกคนไปหลาย ๆ ที่นะคะ แต่ก็ เราก็ค่อนข้างที่จะ จำกัดเรื่องเวลาเหมือนกัน แล้วบวกกับร้านที่เขาก็มีการ จำกัดเรื่องเวลาเหมือนกัน มันก็เลยทำให้เหมือน ไม่ตรงกันอะ ก็เลยแบบ ไม่เป็นไร ก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยว ก็จะพากลับไปที่พักกันละกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เต็มที่กับที่พักไปเลย เดี๋ยวจะพาไปกินมื้อเย็นที่พัก แล้วก็อาจจะไปแช่น้ำเย็นๆหน้าบ้านเราตอนค่ำๆอะไรอย่างนี้ ถึงตรงนี้มันจะปิดนะคะ แต่ก็ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวคลิป เดี๋ยวถ้ามีใครมีโอกาสมานะคะ ก็ฝากมารีวิวให้น้าฟังด้วยละกัน ว่ามันเป็นยังไง เศร้าอ่ะ ไปกลับที่พักกันดีกว่า ตอนนี้ก็กลับมาถึงที่พักแล้วนะคะ ประดับด้วยไฟสลัวสวยมาก ดู เรามาดูมื้อเย็นเรา ทานกันตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นมื้อเย็น ของเรา แต่ว่ามันเริ่มค่ำแล้วนะคะ ถ้าไปแช่น้ำตอนนี้ก็จะ กระไรอยู่ เดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายรูปตอนเช้าไหม
อืม
ตอนนี้แสงหมดแล้วทุกคน ไม่ทันได้แช่น้ำถ่ายรูป เศร้าใจ เดี๋ยวเรามาทานมื้อเย็นกันก่อนดีกว่า แต่สวยมาก ประดับประดาด้วยไฟ เหมือนเป็นแคมปิ้งอ่ะ สวยจริงๆ จะมีแบบ นั่งริมน้ำก็ได้นะคะ คนดู สวยมาก แต่ไปกินข้าวกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยมาเก็บรูปสวยๆอีกรอบหนึ่ง เพราะตอนนี้ไม่มีแสงแล้ว ทุกคนค่ะและตอนนี้นะคะน้ำก็อาบน้ำเสร็จแล้วล่ะเตรียมตัวเข้านอนแล้วนะคะ มันอาจจะมืดๆหน่อยนะก็คือน้ำอยากแบบ ได้ feel ค่ะ ก็เลยมาเปิดแบบนี้ ดูดีฟุ้งฟิ้งไหมทุกคนคือแบบเก๋มากชอบมากเลยอ่ะมันน่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ในส่วนของอาหารนะคะ ที่น้ำบอกว่าน้ำจะรีวิวก็คือ น้ำไม่ได้สั่งเยอะอะค่ะ น้ำสั่งแค่อาหารตามสั่งมาแค่2อย่าง ถ้าถามถึงความคุ้มค่านะว่า มันก็ไม่ได้แย่นะทุกคนก็คือ น้ำรับได้กับราคานี้แล้วก็ปริมาณนี้ก็คือมันก็เยอะอยู่ในระดับหนึ่งเลยแหละ ก็ มันก็ คือสิ่งที่ประทับใจที่สุดบอกเลยว่าจะเป็นในส่วนของห้องพักนะคะ ส่วนอาหารคือน้ำแบบไม่ค่อยอะไรอยู่แล้ว ก็คือห้องพักนี่ถือว่าที่นี่เต็ม10ให้10เต็ม100ให้100เลยจริงๆค่ะ แล้วก็ที่ติดค้างกันไว้นะคะว่า จะพามาแช่น้ำใช่ไหมแล้วก็เก็บวิวแบบแช่น้ำเย็นๆฉ่ำๆคือกลับมาถึง ไอ้เช้าไอ้คือพอเขามีไงคนนี้เขาก็จัดหนักจัดเต็มจริงๆเลย ก่อกวนเก่ง ก็คือกลับมาถึงมันมืดแล้วนะคะทุกคนคือมันไม่มีแสงเนาะน้ำก็แบบก็คืออยากจะไปแช่แต่ก็แบบมันไม่สวยไงก็เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะแบบพระอาทิตย์ขึ้นนะจะสวยมากๆเลยนะจะพยายามตื่นให้เช้าแล้วก็พาทุกคนนะคะไปเก็บบรรยากาศแบบ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็แบบแช่น้ำชิลๆอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆอ่ะมันก็แอบแป๊กไปบ้างนะทุกคนแต่คือน้ำแบบ สถานการณ์แบบเนี้ยคือสำหรับน้ำคือตรงนี้น้ำก็รู้สึกน้ำโอเคแล้วนะก็คือแบบ เราได้มาเจอแบบ ในสิ่งที่แบบเราอยากจะมา ได้เจอธรรมชาติได้เจอแบบเนี่ยเจอคนก่อกวนนี่แหละ เหงาอะที่บ้านไม่มีให้เล่นไง โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวนะขอตัวไปนอนก่อนแล้วก็พรุ่งนี้นะคะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งละกันเนาะฝันดีนะทุกคน Good night ค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะพระอาทิตย์ขึ้นแล้วดูค่ะ ตามที่สัญญาไว้นะคะว่าน้ำจะพามาดู ลำธารนะคะลำธารหน้าบ้านที่น้ำใสแจ๋วเลยนี่ดู ใสมาก น้ำไหลตลอดนะคะเนี่ยเขาก็จะมีเก้าอี้นะคะเอาไว้ให้สำหรับแบบนั่งแช่เย็นๆนะคะหลายตัวหลายตัวมีหลายตัวตรงนู้นก็มีนะคะ แล้วก็จะมีแบบพ็อป พวกแบบกางเต็นท์นะคะให้แบบ ทางนู้นก็มีนะแบบคือเยอะมากเอาไว้ถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆ คือตอนนี้อากาศดีมากนะคะฝน เมื่อคืนก็ฝนไม่ตกนะทุกคนถ้าฝนตกมันอาจจะมีหมอกๆนะเห็นเขาบอกแบบมันน่าจะสวยกว่านี้อ่ะแต่คือตอนนี้น้ำก็แบบ love มากแล้วอะค่ะ คืออยากให้ ลองมากันจริงๆอ่ะคือแบบ เป็นการพักผ่อนที่แท้ทรูมากค่ะ เหมาะแล้วก็แบบ ถูกใจสุดๆที่แบบตั้งใจมาฟอกปอดที่นี่นะคะ ดูดีทุกคน และเดี๋ยวนะคะน้ำก็ ต้องไปทานอาหารเช้าแล้วนะคะ เนื่องจากว่า น้ำต้องรีบกลับอะคือเหมือนเวลามันค่อนข้างจำกัดนะคะ ทุกคนเพราะว่า คือเรามาค่อนข้างไกลเนาะแล้วก็ขับรถมาด้วยฉะนั้นก็คืออาจจะต้องรีบออกเดินทางนิดนึง เดี๋ยวพาไปดูมื้อเช้าที่นี่ก็แบบน่ารักเท่าที่ดูรีวิวมาคือแบบ ก็ถูกใจเดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือมื้อเช้าของเรานะคะทุกคนดู ขนมจีน น่ารักมากเลยอ่ะ เดี๋ยว มันเปิดยังไงอ่ะ เดี๋ยวเปิดปั๊บ โอ้ยมันน่ารักมากๆทุกคน อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นน้ำยาต่างๆนะคะ นี่1 2แล้วก็นี่ค่ะ น่าจะมีน้ำพริก น้ำยาป่าป่ะ แล้วก็เหมือนน้ำยาใต้ โอ้ยคือเก๋มาก น่ารักสุดๆ อันนี้ไข่ต้ม ร้อนๆเลยอ่ะ ร้อนไหม
อ๋อ
โอ้ย
อันนี้จะเป็น ไข่นะครับที่นี่เขาเลี้ยงไก่เอง แล้วเขาก็เอาไข่มาให้เรากิน
รู้ได้ไง โอ้ย ขอบคุณค่ะ เฮ้ยของขนม คือไม่เคยเจอที่ไหนเก๋เท่าที่นี่เลยอ่ะ ดูดิ โอ้ย น่ารักสุดๆ ผลไม้ก็มาจ้า ดูดิ แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาณวันใหม่
สุดยอด
ขนมจีนอร่อยไหม
อร่อย
อาม แสงจ้าออร่ามากแม่ รับ UV แต่เช้า
ได้วิตามินดี
ตอนนี้ก็ทานข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะ ดู อิ่มยัง
ของหวาน
ของหวานก็
เออ อิ่มแล้ว
น่ารัก
อิ่มแล้วแบบว่าเสียดาย
คือ ประทับใจแล้วก็ชอบในทุกอย่างของที่นี่เลยอะคือทั้งที่พักแล้วก็อาหารเช้าคือว่าแบบ เต็มร้อยให้ร้อยค่ะ คือเมื่ออาหารเย็นก็คือยังแบบเฉยๆนะ แต่อาหารเช้าคือมันเก๋มากอะทุกคนปกติเราจะเห็นเหมือนทั่วไปแบบเบรกฟาสต์อะไรแบบทั่วไปใช่ปะแต่ที่นี่แบบ และการจัดจานการจัดห้องอะไรของเขาอย่างเงี้ย คือเขาจะประดับตกแต่งด้วยแบบดอกไม้ผักอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ปลูกเองนะ คือมันสดมากทุกคน แล้วก็อาหารเช้าก็คืออร่อยมากขนมจีน มาใต้ก็ต้องกินขนมจีนใช่ปะ แล้วก็ ตั้งแต่เคยไปเที่ยวมาคือทุกคนก็รู้ว่าคือน้ำก็แบบก็เที่ยวแบบโห นะ คือสำหรับน้ำตั้งแต่เคยเที่ยวมา ที่จำได้คือที่นี่คือ the best คือที่ดีที่สุดเป็นที่ที่ดีที่สุดที่พักที่ดีที่สุดที่เคยไปมาเลยอะ คือให้อย่างนั้นเลยนะ แล้วถ้าใครมาคีรีวงศ์นะคะ ก็แนะนำนะคะ อยากให้มาพักที่นี่นะ ซิลเวอร์วัลเลย์ ค่ะ ราคา
2,000
ไม่ มันมีหลายราคา มันมีหลายห้อง แต่คืออยากจะบอกว่าให้เทียบกับราคากับความคุ้มค่า คือนะว่ามันเกินไปมากอะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ คือไม่อยากจะกลับเลย คือประทับใจมากๆ ชอบแบบทุกอย่างเลย การบริการห้องพักอาหาร ผ่านหมดเลยค่ะ นี่นางก็ยังไม่อิ่มนะจ๊ะ
พนักงานหน้าตาดีทุกคนครับที่นี่
พนักงานไม่เกี่ยวละอันเนี้ย ก็ประมาณนี้ละกันเนาะ เดี๋ยวน้ำก็ต้องกลับแล้ว คือก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เดี๋ยวติดตามต่อๆไป เดี๋ยวว่าน้ำจะพาไปไหนอีกนะคะ เดี๋ยววันนี้ DO GU TEAW ขอลาไปก่อน
อ่า
บ๊ายบายค่ะ